ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง ช่อง CONNE คุกนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น FUNKYroblox นะครับ ใน map Funkin Friday นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อยนะครับ เพราะ ส่วนมากจะมีแต่เสียงเพลงนะครับ ขอเบาเสียงก่อนนะครับ อาจจะกระตุกหน่อยนะครับวันนี้ ก็หลังจากไอคลิป ROV อันนั้นมันก็แบบ คือแบบ ถ่ายซ้ำหลายรอบมากเลยนะครับ เด้งเผลอไปกดหยุดอัดวิดีโอนะครับ แล้วคลิปนี้เราก็จะซ่อนตรงนี้เอาไว้นะ ตรงอัดวิดีโอ เพื่อให้เราเล่นถนัดขึ้น เอาเพลงนี้ไปเลยนะครับ เพลงใหม่นะครับ ตอนนี้ยังใหม่อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็เล่นเล่นไปกระตุกอะ กระตุก โอเค ก็ผมไม่ค่อยเก่งอะไรมากครับ แต่ก็เริ่มเก่งแล้วนะครับทำให้ลูกศรเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ปรับนะครับ ปรับไปตรงที่ลูกศรนะ กดตรงที่ลูกศรนะครับ นี่ปรับตรงนี้นะครับ โอ้กดไม่ทันลืมกด โอ้ลืม เมื่อกี้นี้อาจจะเงียบนะครับ ไม่ได้ยินเสียงครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นครับ แล้วผมปรับให้บอทมันโหดนะครับ ซึ่งผมยังเล่นไม่เก่งนะปรับให้บอทโหดแล้ว เออมันมีลูกศรห้ามกดด้วยลืม <laughs> บ้าเอ้ย กระตุกกระตุก ต้องเปลี่ยนนิ้วซะแล้วต้องใช้4นิ้วซะแล้วในการเล่น เพราะมันมีลูกศรคู่ มันเพิ่งมีลูกศรห้ามกดมาลืมไปเลย อู้บอทจะนำแล้วนี่ กดลูกศรห้ามกดอ๋อต้องกดด้วยเหรอนี่ ถ้าไม่กดหน้าจอจะเปื้อน สีเขียว แสดงว่าเราต้องกดซะแล้ว ผมว่าใช้2นิ้วดีกว่านะ เออ ผมชอบด่านแฮงค์ที่สุด ก็คลิปนี้เราจะมาเล่นทั้งหมด 5 เพลงนะครับ ก็เพลงแรกได้ผ่านไปนะครับ ไปเพลงที่2แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นบอทมาเล่นด้วยนะครับ สามารถตั้งค่าให้บอทมันมาเล่นกับเราได้นะครับ ให้กดไปที่ นี่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเล่นให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสอนทีหลัง ยาย โดนคนแย่งเล่น แข่งกับเขาก็ได้ เอาเดินไปไหนแล้วนะ ลอยด้วย ผมอยากเล่นคนเดียวนะครับ เพราะถ้าเล่นกับคนอื่นแล้วมันไม่ค่อยได้เพลงที่เราอยากเล่นนะครับ ไปเพลงนี้กันเลยนะครับ กดผ่านผิด ทันปะ ทันปะ
3,
ทันไหมเลือกด่านอื่นทันไหม
2, 1.
กระตุก ฉันเกลียดการกระตุก กดใช้ท่าเทพกว่า ยอดไปเลย บ้า กระตุก เปิดโหมดอันติเลย กระตุก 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 เมื่อกี้นี้อาจจะเห็นกระตุกบ่อยหน่อยนะครับ ห้ามกดแล้วนี่ โอ้ยบอทจะนำ ลูกศรคู่เยอะเกลียดลูกศรคู่ โอ้โอบอทนำ โอ้ยเน็ตกระปุกจนบอทนำเลย มองไม่เห็น กดให้มันนำรัวๆเลย ตอนนี้จะชนะบอทหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้ยเน็ตกระปุก โอ้ยกดทันได้ไงนี่ ตอนนี้เพลงที่2นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ไลค์ถึง 5 ไลค์นะครับ ก็คลิปหน้าอาจจะมาเร็วแน่ นะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมมา ถ้าอยากให้เล่นโหมดอะไรหรือว่าเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพลงที่2ได้ผ่านไป พร้อมกับฝูงบ๊อบตรงข้างหลัง บทนั่งสมาธิโอเคเล่นต่อกันเลยนะครับ ก็เพลงต่อไปจะเอาเป็นเพลง เพลงอะไรดีเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี เพลงไม่เอาลูกศรคู่อ่ะมันยาก ถนัดแค่2นิ้ว4นิ้วมันไม่ค่อยถนัด ต่อให้ฝึกมาแล้วก็ตาม เฮ้ยมอดนี้มอดที่สนุกโอเค ไม่ได้เลือกด่าน โอเคเลือกบ๊อบเหมือนเดิม ก็เพลงนี้ง่ายๆนะครับ แล้วทำไมบอทมันยืนนิ่งอย่างนั้น ถ้าใครอยากท้าทายพวกเกมพวกนี้ก็ไปแนะนำให้ไปเล่นของจริงนะครับ เพราะความเร็วมันไม่เท่ากันนะครับ เพลงนี้อาจจะพลาดน้อยหน่อยนะครับ ก็ถ้าพลาดน้อยที่สุดของผมก็น่าจะ10นะครับปานกลางก็น่าจะ30นะครับ ส่วนถ้าพลาดมาก ก็น่าจะเป็นที่50นะครับ มากสุดก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ เคยพลาดถึง 2,000 เลยนะครับ คลิปนี้น่าจะลง ตอน ทุ่มครึ่งนะครับ ก็อันนี้เพลงที่3นะครับ เพลงนี้ได้จบไปพาร์ท22 ตัวคอมโบ4นะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ 85.78 นะครับ เปลี่ยนท่าดีไหม ไม่เปลี่ยนดีกว่า เพลงที่3ผ่านไป อันนี้คือเพลงที่4นะครับ เพลงแสนมา หมา พูดกับตัวเองทำไมนี่ ชอบด่านแฮงที่สุดเลย ด่านแฮงทั้งเล่นยากแล้วก็ภาพสวยมากเลย ใครรู้วะ ใครรู้คนได้ยินไหม นี่แหละเก่งนะ เพลงนี้ก็อาจก็ถนัดอยู่นะครับ แต่ก่อนเล่นบ่อยนะครับ ชอบมาก นี่ ชอบจังหวะรัว แซนเป็นหนึ่งในเพลงที่จังหวะรัวเยอะมากเลย ใครกระโดดมาบนรถ ก็เพลงที่4ได้ผ่านไปนะครับอันนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้มีคนมาแข่งด้วยนะครับเพลงสุดท้าย นี่เพลงนี้เพลงชอบในตำนาน ฝั่งนู้นเลือกเพลงอะไรเนี่ย ขอให้ได้เพลงฉันด้วยเถิด ชึบ ขอได้เพลงแล้ว โอ้ได้เพลงคนอื่น กดออกไหม เออเด้งออกแน่ <laughs> เด้งออก โอเคเล่นคนเดียวดีกว่า ติดอิโซฉันชอบเพลงนี้ เลือกมาเลย
3, 2, 1,
ก็เดี๋ยวแถมเป็นโบนัสให้อีกเพลงหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมว่าลูกศรมันเบลอ ลูกศรพิกเซล ทุกคนลูกศรพิกเซล ต่อยเหรอ ก็อาจจะเงียบนะครับตั้งใจเล่น ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เสียงดังไปหรือเปล่านะ มันต่อยรัวๆเลย ฉันเกลียดจังหวะนี้ที่สุดมาเล่นยากแถมกระตุกด้วย เป็นเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา ก็มีดังกว่านี้นะครับ เหมาะอยู่นั้น เหมือนบอยเฟนมาต่อยเหมือนบอยเฟนมาต่อย ก็แบบนี้ก็ไม่ได้ค่อยมาเล่นนานเลยนะครับ เพลงที่5จบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแถมเพลงโบนัสให้อันนี้เพลงโบนัสหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ ช่างมาเถอะ งั้นเล่นอีกเพลงนึงแล้วกันนะครับ เพลงนี้จบเดี๋ยวก็ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เพลินๆไปนะครับ ฟังเพลงเพลินๆไปนะครับ เอาเพลง10 นาทีไหม ก็งงเหมือนกันนะ เกมนี้มีเพลง10 นาทีอย่างชอบเลย เล่นตั้งนานกว่าจะจบ กำลังจะจบอยู่แล้ว มันมีคน มันกดออกเฉยเลย คนที่มันเลือกเพลงมานี่ อันไหนว่า อันนี้ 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 หรืออันนี้ อันนี้ หรืออันนี้ อันนี้
3, 2, 1, go!
ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย อยากได้ท่านั้นน่ะ ท่าอะไร ถ้าใครรู้ว่าท่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมอยากได้มากเลย ตอนนี้มี point อยู่ 315 นะครับ เดี๋ยวไปนั่งฟาร์ม point แม่งกดเอา เกลียดเพลงจังหวะคู่ที่สุดเลยเล่นยาก อาจจะเห็นกดมั่วหน่อยนะครับ อุ้ยบอทน้ำ ไม่ได้ อย่าทำให้เสียศักดิ์ศรีช่องเรา บอทจะนำฉันไม่ได้ ถือว่าตอนนี้เราแพ้บอทนะครับ บอทนำไปตั้งสองเท่า จริงๆแล้วลูกศรมันไม่ค่อยเร็วมากครับ แต่ที่รู้สึกว่ามันเร็วเพราะว่ามันมีลูกศรเยอะไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ถึง500 EP หน้ามาเร็วแน่ๆ บาย ปิ้ว เอากดไม่ได้ ปิ้ว ปิ้ว